น้ำท่วมสัตว์มีพิษที่มากับน้ำต้องระวังเช่นกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งนอนหลับอยู่ดีๆ ปรากฏว่าตะขาบมันไปกัดที่หัว จนสะดุ้งตื่นอ่ะงานนี้เพจก็เลยเอามาเตือนนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ
คือที่นครสวรรค์เนี่ยหลายจุดน้ำยังท่วมแล้วเนี่ยตะขาบตัวเบ้อเริ่มเลย
อือ
มันเข้าบ้านนะครับ ไม่เชิญมันก็เข้านะแล้วทีนี้เนี่ยปรากฏว่ามันมาป้วนเปี้ยนนะครับ แล้วมันเห็นไม่รู้ยังไงเหมือนกัน กัดเข้าที่ศีรษะ กัดเข้าที่หัวของผู้ชายคนหนึ่งเพจวาไรตี้สี่แควก็เลยเอามาเตือนไว้นะครับ นี่สภาพร่องรอยเห็นไหมโอ้โห นี่แดงเป็นพิษตะขาบนะครับ คือเห็นว่าคนเจ็บเนี่ย นอนหลับอยู่ดีๆ แท้ๆเลย สะดุ้งตื่นอะไรกัดหัวตะขาบนั่นเอง มันน่าจะขึ้นมาจากทางใต้ถุนบ้านนะครับ แล้วก็รีบไปหาหมอ ต้องขอบคุณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกาะพงที่สุดท้ายก็ช่วยดูแลเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็เตือนแบบนี้นะครับว่าเวลาตะขาบกัดเนี่ยโอ้โหนี่มีร่องรอยการกัด ไม่ต้องไปตีตะขาบ แล้วเอาไปให้คุณหมอดูว่าคุณหมอครับนี่ผมโดนเจ้าสิ่งนี้มันกัดไม่เหมือนงูนะ อันนั้นน่ะงูมันต้องหาว่าเป็นงูประเภทไหนมีพิษไม่มีพิษและเป็นงูพิษอะไร แต่ตะขาบเนี่ยพิษมันเป็นมาตรฐานเหมือนกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นว้าย โอ้ยเห็นขาแล้ว <laughs> ขนลุก
ขออภัยคุณผู้ชมที่อาจจะกลัวนะดิฉันก็กลัวเหมือนกันนะคะสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยนี่ภาพมันเห็นแล้วขนลุกนะ
ขนลุก เนี่ย ภาพใหญ่ด้วยไง
ขออภัยคุณผู้ชมด้วยค่ะที่กำลังรับประทานอาหารกลางวันกันอยู่
เพราะฉะนั้นผ่านจากเรื่องของสัตว์มีพิษไปนะครับตะขาบงูเหล่านี้นะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานครมีปัญหาเรื่องของฝนตกต่อเนื่อง ระบายไม่ทัน ปรากฏว่ามีตะขาบเข้าบ้านเหมือนกันโชคดีที่ว่าเนี่ยอยู่ติดคลอง
โอ้โห
ตะขาบเอ่ยปริงเอ่ย
ว้า
มันมาตามน้ำนี่เจ้าของบ้านเห็นก่อนก็เลยหลบทัน แล้วก็มีเจ้าของ Facebook ที่นนทบุรี บอกว่าน้ำท่วมไม่พอไฟดับนะครับ กลางคืนจุดเทียนแล้วต้องอยู่อย่างระมัดระวัง เพราะว่านี่แหละ รู้อะเวลาสิ่งที่มันมากับน้ำอะงูเอ่ยปลิงเอ่ยตะขาบเอ่ยนะครับ ช่วงนี้นะครับฝนยังคงตกต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นฝากให้คุณผู้ชม แฟนข่าวช่องวันระมัดระวังตัวเองจากสิ่งมีชีวิตที่มันมีพิษแล้วมากับน้ำท่วมด้วยนะครับ
ค่ะเนี่ยโอ้โหให้ดูหลายภาพเลยมันอาจจะน่าหวาดเสียวแต่ว่าจำเป็นต้องเอามาเพื่อเตือนภัยเนาะแล้วก็ยิ่งบ้านไหนนะคะมีผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงมีเด็กเล็กๆอะค่ะ
ครับ บางทีชอบไปลุยน้ำเล่นน้ำ
ใช่ต้องระมัดระวังกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะงูเงี้ยวเขี้ยวขอในตอนนี้เยอะมากเพราะว่าเป็นช่วงที่น้ำยังท่วมฝนยังตกนะคะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ